สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอคลิปละครย้อนคิดครับ สมาชิกในกลุ่มประกอบด้วยเด็กชายธนิตอินตาวงศ์เลขที่ 19 เด็กชายจิรพัฒน์เอี่ยมสะอาด เลขที่ 29 เด็กชายกฤษกรโพมั่น เลขที่ 30 เชิญชมการแสดงได้เลยครับ ละครย้อนคิดเรื่องนี้เป็นการนำเสนอมารยาทในการเข้าชมละครเวที บทนี้ยายกับหลานแสนสำราญชมละคร เสียงกลองดังสะท้อนใจลอนลอนตึกตักตาม คำวิเศษบุพบทใช้ถูกกฎไม่ครั่นคร้าม สื่อสารและเรียงความเห็นแง่งามภาษาไทย วันเสาร์ตอนบ่ายโอมอาสาไปเป็นเพื่อนยายไปชมละครที่โรงละครแห่งชาติ เราไปถึงโรงละครก่อนเริ่มการแสดงครึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นมารยาทในการเข้าชมการแสดงและต่อแถวเพื่อเข้าประตูรับแจกสูจิบัตร ผมและคุณยายนั่งรอด้วยการอ่านสูจิบัตรการแสดง ซึ่งมีเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามตามกวาง เรื่องมโนราตอนมโนราบูชายัญ เรื่องอิเหนาตอนอิเหนาเข้าเฝ้าท้าวดาหา เรื่องสามก๊กตอนความรักของเล่าปี่ ก่อนเริ่มการแสดงจะมีเสียงประกาศ เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษพูดถึงมารยาทในการเข้าชมการแสดงว่า ห้ามถ่ายภาพ ห้ามนำอาหารมารับประทาน และให้ปิดเครื่องมือสื่อสาร สิ้นเสียงประกาศ แสงสว่างค่อยๆลดลง พร้อมกับเสียงปี่พาทย์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทุกคนลุกขึ้นยืนตรงอย่างสงบ จบเพลงก็ถวายความเคารพก่อนนั่งลง เมื่อเปิดม่านการแสดง มีเสียงปรบมือให้กำลังใจผู้แสดง การแสดงดำเนินไปอย่างสนุกสนาน คุณยายครับ ผมจะฝึกตีกลองมโนราให้ได้ ผมชอบพลังเสียงที่ดังและหนักแน่น ยายมองหลานอย่างชื่นชม ในอนาคตอาจจะมีนักตีกลองมือทอง ซึ่งเป็นหลานยายก็ได้ จบแล้วครับ